กินแล้วมา พอสามร้อยคนมาคนเป็นปั้นไม่ได้กินจ้ะ
แล้วมีมีมี มันเหลือมันเหลือ เดี๋ยวได้ค่ะ ซี่โครงมันเหลือกับ
น่าสัมภาษณ์หน่อย
ได้ได้ได้
ยังไม่ตัดใจที่ที่ไหนที่ให้แล้ว
ค่าหน้าครับ ค่าหน้าโทษโทษนะห้าสิบ อันนี้ค่าหน้าห้าสิบก็เนื้อหนึ่งร้อยค่าล่างเจ็ดสิบกับใจละค่ะ เอาค่าเจ๊ โล เก้าห้าเจ๊ค่ะนั่นสิอ๋ออะไรก่อนเรียนรู้ว่าเราเตรียมเที่ยวนะนั่นนะ เราเองของ หรือว่าเราวัง เพราะว่านี่ก็เก็บไปสามร้อยกว่าแล้ว อะไรนะว่าอะไร อะไรนะ ขาหน้าสิบบาทขาหลังสิบบาท
มันเยอะเลย
วานมาตอนตีห้าคิวยาวคิวยาวไปถึงปั๊มแล้ว
ซื้ออะไรครับ
ซื้อเนื้อแดงค่ะ นักข่าวซื้อไหมคะ
ไม่ ช่วย เอได้แล้ว
ก็ไม่ต้องโล่เลย
ซ้าย แล้วรอรอรอไปจาก ค่ะครับ ว่าจะมีครั้งต่อไปวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้เครื่องในครับ
โอ้วาง
นี่คือคิวนี่มีเลยค่ะแล้วมีมี
มันไม่ร่วมอยู่นะ
เพราะว่าที่เราแจกบัตรแล้วก็เราบอกหมดแล้วว่า
ครับ
คิวนะตอนนี้คิวอะไร
อ๋อได้
มันจะเป็นรวมนะคะ ไม่ได้ค่ะ มันจะก็บัตรคิวบอกว่า
สองกิโลหนึ่งร้อยบาทคุ้มมากค่ะ
เอาการไปอ๋อเอาการได้ยังไง ไอ้นี่ค่ะกำลังเดี๋ยวจะมีตัวตัวอะไรใจทำ
เข้าใจเข้าใจนะ
ครั้งถัดไปเราครั้งถัดไป ตรงตรงสุดท้ายตรงที่แปลกๆ
เนี่ย
หนึ่งสองครับครับหนึ่งสองครับถอยกล้องนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการจัดกิจกรรม จำหน่ายสุกร เพื่อลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่ง วันนี้ก็จะมี สินค้าที่หลากหลายนะคะก็คือมีตั้งแต่เนื้อแดงเนื้อหมูแดงนะคะเป็นเนื้อหมูแดงรวมนะคะใน หนึ่งถุงเราขายเป็นหนึ่งถุงสองกิโลนะคะในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เราก็มี ซี่โครงนะคะ ซี่โครงก็ มีซี่โครงแล้วก็มีพวกขาขาหมูขาหน้าขาหลังนะคะแล้วก็เครื่องในค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราขายในราคาอย่างไร
เอ่อจริงๆตอนนี้เนี่ยราคาก็ถือว่าอยู่ในราคาประหยัดมากเพราะว่าเราต้องการที่จะช่วยลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนนะคะ เนื้อหมูแดงรวมเนี่ยกิโลสองกิโลราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เครื่องในสี่กิโล หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ขาขาหน้าขาละห้าสิบบาท ขาหลัง เจ็ดสิบบาทค่ะ
วันนี้เรามีจำนวนเท่าไหร่ครับ
ก็ ประมาณ หกตัวนะคะหกตัวก็คิดว่าจะจำหน่ายได้ประมาณ ให้กับพี่น้องประชาชนได้ประมาณสามร้อยกว่าคิวค่ะ
แล้วมีคิดว่าจะมีครั้งต่อไป
ก็เดี๋ยวต้องดูต้องประเมินดูวันนี้ก่อนนะคะว่าความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรแต่ว่าเราก็เห็นแล้วล่ะว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนมีความต้องการจำนวนมากนะคะเดี๋ยวก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะ
เพราะวันนี้สามร้อยแต่คนมาน่าจะ
น่าจะประมาณสี่ถึงห้าร้อยคน ค่ะ
มาแล้วเก้าสี่ห้าเลือกเลือกอีดิดโลก
อ๋อ
ไม่ได้เลย
ไม่ตั้นใช่ไหมครับ
ไปตั้งโอ้ไปยืนตรงนู้น
เราอยากให้มีกิจกรรมนี้นะ
กาเข้าใจติดติดต่อได้ที่ไหนอะโลกเก้าเล่เนี่ยไหนต่อได้รู้ว่าก็วัดไหนลาว
ของมาในจังหวัด
เออดูเลยโอ้ของผันดิจังหวัดเก้าเล่เดินก้าวไปได้ได้ใช่ไหมคะ
ในกูเกิลก็จะแจ้งเลย
เออ ค่ะ นุ่งมาจากโอ้ติงนู้น วันนอนตำรวจไปขึ้นเหรอต้องการนี่มาเอาหมูเลยที่
มาแต่ตีห้าก็ไม่ทัน
เออมานอนที่โลกตีตรงนี้กลางแม่เรือ
ครับ กิจกรรมแบบนี้ดีๆนะครับ
ดีดี
อยากให้มีบ่อย
อยากให้มีบ่อยๆค่ะ เออขอบคุณมากๆนะอยากให้มีนะได้ช่วยเลือกคนที่ว่าอยากได้
ๆกี่โมงครับ
อาเตียค่ะ
ตีห้าครึ่ง
เออค่ะขึ้นกันดีค่ะเร็ว
ครับแล้วตอนตอนเข้าแถวอยู่ตรงไหนครับ
อยู่หน้าร้านกระจรการพิมพ์
โอ้ โอ้ กิจกรรมอย่างนี้
อยากให้พี่บอย เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันลำบากนะ
ครับ
ใช่ใช่คนมันลำบาก จะได้ซื้อ กินของไม่แพงเลย
วันนี้ตั้งใจซื้ออะไรครับ
ซื้อหมูนี่
หมูเนื้อแดง
เนื้อติดมัน
เจ็ดสิบบาทเอาครับผม
ระหว่างรอคิวเดี๋ยวต้องมีบัตรคิว บัตรคิวไม่แล้ว
สิบเอ็ด
สองร้อยแปดสิบเอ็ดที่คนไม่ได้ก็มีอีกเยอะค่ะ เขากลับไปแล้ว น่าสนใจก็คือดีต่อประชาชนค่ะพาณิชย์ ก็ได้ซับค่าใช้จ่ายแล้วก็ของราคาถูกด้วย จากตลาดร้อยกว่าบาทก็เราสองกิโลหนึ่งร้อยบาทคุ้มมาก
อยากให้มีบ่อย
อยากให้มีบ่อยๆค่ะ นี่ก็ลุ้นนะคะ มาตั้งแต่ตีห้าบางคนก็มาโอ้น่าจะตีหนึ่งก็มีนะคะ มารออยู่ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ